ดีไหม
จะออกนะ
เสี่ยงว่ะ
เฮ้ย
เสี่ยงเหรอการดูดิมันหมาบอกจะวิ่งไปข้ามถนนจะข้ามถนนวะการดูไว้นะเผื่อมันจริง
ครับ
โอเคบดพร้อมนะ เอาโอ้โหโบดแม่งยังไม่ทันได้นับเลยกระโดดด้วยกระโดดกระโดดบดกระโดดเอ้ยเออเออเอออย่าอย่าอย่าเออเออ เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจเดี๋ยวกูตายแบบ เออ นัวกันไว้บดนัวกันไหมไม่โดนใครก็คนหนึ่งอะไอ้ ไม่ใครก็ใครแหละต้องโดนเหรอวะ ไปสามสองหนึ่งไปไปเร็วเร็วเร็ว
ผมวิ่งมาตรงนี้ยังไม่มีเสียงปืนเกิดขึ้นเลย
กระโดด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  กระโดดด้วย
อุ้ยเหี้ยตกใจ
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โดนยิงเฮ้ยโดนยิงโดนยิง โดนยิงยิงโดนยิง โดนยิง
ใครยิงอ่ะ ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังเหรอ
เออ
ไหนมองไม่เห็นอยู่ไหนวะ ไอสัตว์ไหนวะบดหลังไหนวะ
วะ
ดิวโดนยิง
ไม่รู้เสียงมาจากข้างหลังอ่ะ
มองดิมองดิ
ในต้นมงในต้นไม้เปล่า
มองดิ
ไม่เห็นนะหาไม่
เห็นหน้ายิงแม่งเลยนะบด
เล็งอยู่ หาไม่เจอ อุ้ย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยหลังหลังหลัง
ใครวะ
กำลังกำลังไปช่วย
โอ้
โบตาย
อ้าวตายไปหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนแล้ว
เฮ้ยยิงดิวยิงดิวยิงมันยิงมัน
แม่งสงสาร
โอ้โหสองตัว
ไอสัตว์ตายไป